กะเว้นก็ได้ทุกดินนะเนาะก็ได้เบื้องซ้ายน่ำคล้องแง้มแดงๆลงมาเบื้องสาพาลัางน่ำรถเนาะน่ำบกตรงเดียวมาความเสียหายเป็นจังไดเนาะ họa đưa đây để phạt ở để vất để nằm những mây dưới đông nằm bỏ vất trời còn cụng nọ ban he นุ่งมาเบิ่งนำคลองกะมาเบิ่งเขาหาอยู่หากินเนาะบ้านแฮ่ยวัวคือคีอแต่ฟ้าเจ้าก็เห็ดขี้แต่เห็ดค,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 คือเบียดนี่เนาะ กอเห็ดกอเบียดคักแผลมะเนี่ยไปเก็บซอยบักไร่แม่บักไร่นเอาปลาขึ้นนะฮะอันนี้เขาเอือน cặp lắc nó cặp lắc pa thường xem bớt đây rồi à? gọi khăm lông đen, lông mà xây vết xoắn xoắn nhang và cùng bà nó mới gọi về quân bán nó được được bộ này bỏ เป็นอยู่บงไม่กับวันเป็นบ้ไม่คือว่าสิบันเดินเนอะน่บบ้เองขัวบ่เป็น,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 ะนะวะเ,เอ,อสวยกันทำม,มาหากินสอนวิธีวันเฮะ ลงไปดิมๆนะไปเกนะเอาโบแมนเอามาใส่ฟังนี่กระสันงายฟังงายฟังงายฟังโแมนงายฟังเออตังนี่ละมันอยู่ดิมโพดเอาเบ่งติดอะ เองดูดเ็คือมะขนมาสดุผิววัสดาเมื่อวังเสียนเสียนหน่อยฮะป่าคองได้หรอไม่ hỏi mua men đồ quan vá chân phao đốt đồ qua phao chân đốt chẳng quả à vâng vâng tì vâng Ti bộ pin Ở mai nhắn ti bộ Làm cả đều bốc lông lái khả nạt nó xuống hửa thì sẽ bỏ đi bói nàm quá Bún ốc phân xá thì xuống hửa Cứ bó quay thể nào Đó, đun cân Thì thì chắc đô Nhớ bòm Tăng năng cả sòn ตอนกุ้งบ้านแฮกังมอง่องอาย่หากินยำแดงๆตามมิธีบันหนกสนบทเชาอนี่มันอยู่บ้านกคค๊อเนรนเมืองสนาขามแข้งเบ่งจันของเขาภาพบรรยากาศแม่น้ำคลองยำแดงๆสวยงาม เห็ Inside, นชายหนามเลยผู้เขา